สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์โอ้โหเห็นการเมืองช่วงนี้นี่เป็นยังไงฮะทั้งครอบทั้งงำทั้งคลองเลยหรือเปล่าอาจารย์
เขาเริ่มจากครอบครัว
ครอบครัวเหรอ
เมื่อเป็นครอบครัว
ครับ
เขาอะไรใส่เข้าไปในสมองลูก
อืม
มันก็คือครอบงำ
อืม
แต่เสร็จแล้วใครจะไปว่าเขาครอบงำ เขาบอกว่าเขายิ่งกว่าครอบงำ เพราะเขาครอบครอง เพราะลูกเป็นของเขา
ครับ ครับ
งั้นมันมีทั้งสามครอบเลย
เออ
ครอบครัวเดียวกัน เมื่อสั่งสอนมันจึงเป็นการครอบงำ เมื่อดูแลจึงเป็นการครอบครอง
ครับครบชุดเลยนะฮะอาจารย์
ใช่แต่วิธีการนี้รู้ไหมเขากำลังด้อยค่าลูกเขา
แล้วมัน อืมน่าสนใจน่าสนใจ
ยิ่งเขาแสดงบทบาทมากเท่าไหร่ คนก็ยังคิดว่าลูกเขาไม่เป็น
อืม
คือถ้าลูกเป็นเนี่ยพ่อก็ไม่จำเป็นจะต้องออกมา
ครับ
แต่นี่พ่อออกมา มันก็ยิ่งแสดงว่าพ่อเนี่ยรู้ดีว่าลูกตัวเองไม่มีปัญญา
อืม
ใช่ไหม ทีนี้เวลาที่เขาพูดอะไรก็ตาม จะเป็นการแสดงปาฐกถาก็ตาม จะเป็นการให้สัมภาษณ์ก็ตาม
ครับ
ดูเหมือนว่าเขาจะแย่งเอานโยบายและการทำงานของรัฐบาลไปพูดหมดแล้ว
อ่าใช่มีคนพูดเรื่องนี้เยอะนะอาจารย์ประเด็นนี้
แล้วลูกจะแล้วลูกจะเหลืออะไรพูดล่ะ
ครับ
ถ้าลูกพูดตรงกับพ่อ
อ่า
คนก็ย่อมมองว่า อ๋อ นี่ไงที่ครอบงำเอาไว้
เออครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็พ่อพูดอย่างนี้แล้วลูกพูดตามก็แสดงว่าลูกพูดตามพ่อ
อืม
มันคือการครอบงำ
ครับ
แต่เขาคงไม่มีความผิดทางกฎหมายหรอก เพราะสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าพ่อให้คำปรึกษาลูกมันผิดตรงไหนล่ะ
เขาพูดแล้วนี่ครับอาจารย์
ใช่ แต่ลูกเขาก็จะดูด้อยไปเรื่อยๆว่าไม่มีอะไรนอกเหนือจากที่พ่อพูด
อ่า
ใช่ไหม
โอ้โห
การแสดงปาฐกถาเขาที่เนชั่นเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับเขาแถลงนโยบายเลยนะ
อ่าใช่
เหมือนเลย แล้วเดี๋ยวพอคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ปฏิญาณตนเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ก่อนจะปฏิบัติหน้าที่ต้องแถลงนโยบาย
อืม
กับสภา
อืม
แล้วถ้าพูดไปเหมือนที่พ่อพูดในการแสดงปาฐกถา แล้วลูกจะมีอะไรที่น่าชื่นชอบว่าโอ้ยลูกฉลาดเหลือเกิน
อืม
ลูกคิดดี ลูกมีนโยบายที่ยอดเยี่ยม ลูกมีโครงการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้ประเทศชาติ
ครับ
คนจะไม่พูดอย่างนั้น แต่คนว่า นี่เหมือนพ่อมันพูดเลยนี่หว่า
<chuckles>
โอ้ ที่พ่อไปพูดที่เนชั่นพูดอย่างนี้เลย
อย่างงี้เลย <chuckles> เดี๋ยวต้องมีคนเปรียบเทียบแน่ ๆ อาจารย์ ดู <chuckles>
แน่นอนเอามาประกบได้เลยทำอินโฟกราฟิกประกบ
ใช่ๆ
แล้วลูกจะเหลือคุณค่าตรงไหนโต้ง
อืม ครับ
ลูกจะเหลือคุณค่าตรงไหน
โอ้โฮ มันเป็นการทำร้ายลูกทางอ้อมไหมอาจารย์
แน่นอนเพราะเขาคิดว่าเขาต้องการแสดงว่าเขาเป็นคนเก่งที่สุดในประเทศไทย
เออ
นะเขาจึงแสดงวิสัยทัศน์
ครับ
ขณะเดียวกันที่เขาทำอยู่เนี่ยนอกเหนือจากจะบอกเขาเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วเขายังเป็นคนอยากจะทำอะไรก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องสนใจความผิดความถูก
อืม อืม
เพราะทัศนะของเขาคือกูอยากจะทำมึงมีปัญญาทำอะไรกูไหม
อา ใช่
เขาคิดแบบนี้
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ฉันอยากจะทำ
อืม
เพราะฉะนั้นฉันจะทำมึงจะพาวิพากษ์วิจารณ์ไปว่าผิดถูกยังไงมึงก็ทำไปสิ
อืม
แล้วมึงมีปัญญาไหม
อา
คุกหนึ่งปีกูยังไม่ติดสักวันหนึ่งเลยอ่ะแล้วมึงทำอะไรกูได้ไหม
เออ นี่คือตัวตนเลยนะอาจารย์
ฮะ
ตัวตนเขาเลยนะ
ใช่
อืม
ไอ้สิบเอ็ดข้อที่ว่าที่บอกว่าจะออกมาพักเนี่ย
ครับ
จะต้องมีคนหิ้วปีกเข้าห้องน้ำมีคนป้อนข้าวเดินเองไม่ได้โซซัดโซเซเนี่ย มีข้อไหนที่มันใช่บ้างไหมอะ
ไม่มีเลย
ฮะ
<chuckles>
เออออกมาแล้วก็ไปเชียงใหม่ออกมาแล้วก็ไปภูเก็ตออกมาแล้วก็ไปโคราช
ครับ
สิบเอ็ดข้อมันได้ข้อไหนบ้างอะ
อืม
แล้วมีใครมีปัญญาทำอะไรเขาไหม
อืม
มีปัญญาทำอะไรเขาไหม
อืม แถมได้ลูกเป็นนายกอีกต่างหาก
เพราะฉะนั้นคนอย่างเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำเพราะเขาเชื่อว่ากูอยากทำอะไรกูก็ทำได้พวกมึงไม่มีปัญญาทำอะไรกูล็อก
ครับ ครับ อาจารย์ ผมกำลังคิดตามอย่างงี้นะว่า ถ้านายกไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย แล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย คุกนะครับอาจารย์ แล้วกรรมมันจะตามสนองไหมอาจารย์
แน่นอน ไม่แต่มันเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอที่ต้องมีคนติดคุกแทน
อา เตรียมไว้แล้วเหรอครับ? <chuckles>
ก็ไม่ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ย การเผาศาลากลางเขาติดมาเขาไม่ได้เผานี่
ไม่ติด
อีกคนอื่นที่เผาติด
ใช่
ถูกไหม ขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องหวยบนดินน่ะ
อืม
คนอื่นติดเขาไม่ติด
ใช่
ฮะ การเงินกู้กรุงไทยเขาติดไหมเขาก็ไม่ติด
ไม่ติด อืม
แต่คนอื่นติด
ครับ
เรื่องภาษีเสียไม่เสียคุณเบญจาติดใช่ปะ
ครับ ใช่ ยังไม่ออกเลยอาจารย์
เออ เออแล้วเรื่องกล้าเนี่ยเรื่องต้นกล้าเนี่ย
อา
ก็คนอื่นติดอีกเหมือนกัน
แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องอืม
เขามีแต่คนติดแทนหมดแหละ
ครับ
ใช่ไหม แม้แต่ตอนน้องสาวเป็นนายก บุญทรงก็ติดแทน
เออ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ก็ติดแทน
<chuckles> ครับ
คนอย่างเขาไม่ติดคุกหรอก
อืม
ขนาดโดนคดีตัวเองยังไม่ติดเลย
อา
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเวลาที่อยู่ในคดีใครแล้วจะเป็นผู้ต้องโทษไม่ใช่เขา
ครับ
แต่รอบนี้เสียวไส้นะคะ
อ้าวทำไมฮะอาจารย์
คนที่จะแทนลูกสาวนะลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวอ๋อ ตำแหน่งนายกนี่
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คุณสมัครมันไม่ใช่คุณสมชาย
ครับ
มันไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์ มันไม่ใช่คุณเศรษฐาแต่มันเป็นแพทองธาร
อ่า อาจารย์แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เห็นบทบาททักษิณ ผมใช้คำว่าหนักกว่าเดิมไหมฮะอาจารย์
มากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นเรื่อย
เขาเป็นคนที่ล้ำเส้นโดยไม่รู้ตัว
ๆครับ
เขาไม่รู้หรอก เขารู้แต่ว่าสิ่งนี้ฉันอยากทำ
อืม
เอางี้นะต้องพี่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าสี่เก้า
อืม
ทักษิณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น
อ่าใช่ผมจำได้เขาอยู่อเมริกานี่ใช่ไหม
เขาไม่คิด เขาคิด เขาคิดว่าอำนาจเงินและอำนาจการเมืองของเขาเนี่ยไม่มีใครจะทำอะไรเขาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ว่าวันนั้นเขาช็อกพอสมควรนะ
อืม